คำจำกัดความของคำว่าความสำเร็จของคุณเป็นแบบไหน หรือคนสำเร็จเป็นแบบไหนกันคะ บางคนจะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างที่พี่เคยฟังจากน้องๆที่มาเรียนด้วยกันที่เขายังไม่เริ่มต้น เพราะเขามองว่าเขายังไม่เก่ง เขายังทำไม่ได้ เขายังไม่เชี่ยวชาญ เขาก็เลยไม่เริ่มต้นสักทีค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว เคล็ดลับสู่ความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้อง perfect ก่อนแล้วค่อยเริ่ม คุณไม่จำเป็นต้องเรียนจนจบหลักสูตร แล้วค่อยนับหนึ่ง คุณไม่ใช่กำลังเรียนเพื่อรับปริญญาตรี ในชีวิตของการทำงานค่ะ คุณสามารถเรียนรู้ไปด้วย แล้วเริ่มต้นทำไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เขาถึงมีคำกล่าวว่า ในโรงเรียนคุณเรียนแล้วค่อยทดสอบ แต่ในชีวิตจริงค่ะ คุณทำงานไปด้วย โดนบททดสอบจากการทำงานไปด้วย เพราะฉะนั้นคุณสามารถเรียนรู้พร้อมกับลงมือทำไปด้วยค่ะ คนที่เขาสำเร็จทั้งหลาย เขาไม่จำเป็นต้องรอให้เก่ง ไม่จำเป็นต้องโฟกัสว่าฉันขยันมากที่สุด ฉันพยายามมากที่สุด แล้วฉันจะสำเร็จ แต่มันอยู่ที่เคล็ดลับอันนี้ค่ะว่าถ้าคุณเห็นโอกาส คุณมีเป้าหมาย คุณกล้าที่จะตัดสินใจเริ่มต้นมันได้หรือเปล่า โดยที่คุณอาจจะยังไม่เก่ง คุณอาจจะยังไม่พร้อมมากนัก แต่คุณตัดสินใจว่าคุณเริ่มต้นนับหนึ่งได้ นั่นคือคำตอบของคนสำเร็จค่ะ ถ้าคุณกล้าตัดสินใจที่จะเริ่มต้น แล้วคุณกล้าที่จะลองผิดลองถูก คุณกล้าที่จะยอมรับตัวเองว่าอันเนี้ยฉันเก่งแล้ว ข้อเนี้ยฉันยังไม่มีทักษะ ฉันค่อยๆพัฒนา ฉันค่อยๆเรียนรู้ ความสำเร็จก็จะเป็นของคุณค่ะ เนลสันเมนเดลาเคยบอกว่า ทุกอย่างดูเหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้เลย จนกว่าคุณจะเริ่มต้นลงมือทำค่ะ ความสำเร็จมันถึงจะเกิด ความสำเร็จเกิดจากการเริ่มต้นลงมือทำนะคะ ถามตนเองให้ชัดค่ะว่าวันนี้คุณเป็นใคร อยากสำเร็จมีความรู้ความสามารถแต่ยังไม่พร้อม อยากสำเร็จมีความรู้ความสามารถแต่ยังไม่กล้าลงมือทำ หรือคุณพร้อมที่จะลงมือทำเพื่อเดินทางสู่เป้าหมายคือความสำเร็จกันค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จนะคะ